สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆนะครับ จะพาเพื่อนๆมา อัปเดตทุเรียนเสียบยอดนะครับ ที่ได้ เสียบยอดเองนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนถุง ไปประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ จาก สภาพแบบนี้นะครับ จากก่อนเปลี่ยนถุงจะอยู่ในลักษณะ แบบนี้นะครับ ใบเดียวแตกยอด หลังจากเปลี่ยนถุง มาได้ ยี่สิบ วันนะครับ ก็มีการเจริญเติบโต ที่เปลี่ยนไปมากนะครับ ใบเริ่มแก่ขึ้นนะครับ ตั้งธงขึ้น ที่ตั้งธงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแตกยอดใหม่ขึ้นมาอย่างสวยงามครับ นี่นะครับ ก็มีต้นที่ แตกยอดไปแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมียอดใหม่นะครับ แตกขึ้นมานะครับ แสดงได้ว่า เขากำลัง รากของเขากำลัง เดินได้ดีนะครับ แต่ก็มีหลายๆต้นนะครับที่ มีการ ตายนะครับ เกิดจากรากเน่านะครับ เพราะฝนตกชุกนะครับ ทุกวันเลยนะครับ นี่นะครับต้นคู่ครับ ผมเสียบไว้ สวยๆครับ ต้นคู่ครับ ชุดนี้จะเปลี่ยนถุงก่อนไป ประมาณตัวชุดนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แยกถุงนะครับ ชุดหลังนี่ประมาณยี่สิบวันนะครับ ผม ได้สังเกตนะครับ การเปลี่ยนถุงนะครับ ควรเปลี่ยน ควรเปลี่ยนตั้งแต่ ยอดเขาเป็นแบบนี้นะครับ ควรเปลี่ยนตั้งแต่ ใบยัง ไม่โตนะครับ หรือว่าใบยังไม่เป็นใบ ใบเบสลัดนะครับ ชุดแรกผม เปลี่ยนเข้าไปใบเขาเป็น เป็นใบอ่อนนะครับ เป็นใบอ่อนแบบนี้นะครับ เปลี่ยนถุงไม่ดีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เปลี่ยนไม่ดีนะครับ ถ้าให้ดีก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ นำออกจาก กระโดมเสียบนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ทำการเปลี่ยนถุงได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าถ้า เราไปรอใบเขานะครับ พอใบเขาเป็นเพสลาดนะครับ พอเราตัดรากแก้วเขานะครับ เขาจะหยุดชะงักไปพักใหญ่ๆนะครับทำให้ การเจริญเติบโตช้าครับ ชุดหลังผม ทำการเปลี่ยนถุง ช่วงยอด ยังเป็นใบดาบนะครับ ยังไม่เป็นเพสลาดนะครับ รู้สึกว่าการเจริญเติบโตของเขา จะจะเร็วกว่านะครับ เร็วกว่าแล้วก็ใบที่ออกมาก็สวยงามกว่านะครับ สมบูรณ์กว่านะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ทำงาน เยอะครับทำงาน ทุกวันนะครับ ไม่ค่อยมีเวลา ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ก็จะพยายามถ่ายนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมได้เปลี่ยนเวลาลงคลิปนะครับ จากก่อนผมได้ลงคลิปตอนเช้านะครับ ตอนนี้ผมไปลงคลิป ตอนเย็นนะครับ ตอนมืดนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อคลิปนะครับ เช้าก็ทำงานทุกวันนะครับ ครับ ขอบคุณ ทุกการรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่นำมาฝากให้กันและกันนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์แนะนำติชม หรืออื่นๆนะครับ วันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆจากลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ